ภูมิหลังกว่าจะมาเป็น Beyond Maqui Plus เริ่มต้นเมื่อกว่าหลายศตวรรษทางตอนใต้ประเทศชิลี ด้วยเรื่องราวอันเลื่องชื่อของนักรบมาปูเช่ ชาวอินเดียนแดงพื้นเมืองเพียงเผ่าเดียว ที่แข็งแกร่งที่สุด สามารถต่อกรการรุกรานจากสเปนในยุคล่าอาณานิคมมาได้ กับเคล็ดลับเสริมสร้างความแข็งแรงด้วยมากิเบอรี่ ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีวิวัฒนาการสะสมสารต้านอนุมูลอิสระไว้ที่เปลือกและผลในปริมาณสูง ปกป้องตัวเองจากภูมิอากาศแปรปรวนทางตอนใต้สุดของโลก อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระแอนโทไซยานิน ให้สีม่วงเข้มสวยงาม ดึงดูดนกมาจิกเมล็ดไปขยายพันธุ์เพื่ออยู่รอดตามธรรมชาติ มากิเบอรี่จึงเป็น superfruit ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลก เป็นที่มาของการผสานมากิเบอรี่เข้ากับ multi fruit และเบอร์รี่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงรวม สิบสอง ชนิดจาก เก้า ประเทศทั่วโลก โดยใช้เทคโนโลยีการสกัดที่จุดเยือกแข็ง เพื่อคงคุณค่าสารต้านอนุมูลอิสระในผลมากิให้ได้สูงสุดก่อนนำมาผลิต และผ่านกระบวนการตรวจสอบกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการ ทั้งทางชีวภาพ กายภาพ และเคมี ถือเป็นขั้นตอนการผลิตมาตรฐานสากลที่ทันสมัยถูกสุขลักษณะ ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าทุกช็อตของ Beyond Maqui Plus เต็มเปี่ยมด้วยคุณค่าแห่งความประทับใจจากมาตรฐานที่เหนือกว่า Beyond Maqui Plus จาก Unilever Network